ครับ วันนี้พาดูนะครับ รถเพิ่งลงเลยนะครับ Toyota นะครับ ยอดนิยม เจ็ด เอฟ บี หนึ่งแปด ขีดสามร้อย คันนี้มันมีความพิเศษอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสภาพที่เพิ่งลงเลยนะครับ อ้าว จะโชว์หน่อยนะครับ ปกติรถทั่วไปเนี่ยนะครับ ออปชันเนี่ยมันจะมีแค่ slide shift อย่างเดียว อ่า อันนี้คุณเห็นไหมครับ slide shift แล้วนอกจาก slide shift แล้วยังมี Adjust Fork ครับนะสองออปชันอยู่ในคันเดียว อ่า อันนี้ต้องเรียกว่าสเปคเทพมากครับ นานๆจะมีอย่างนี้มาสักที ไม่ธรรมดานะครับ นี่ดูสภาพโดยรวมนะครับ จากญี่ปุ่นมาเลยนะครับ สภาพยังกริบอยู่เลยนะครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด แท้เลยนะครับ ปกติเนี่ยโมเดลพวกนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดห้า แต่นี่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ที่สำคัญนะครับ รถ รถ สี่ control นะครับ สี่ control แถมชั่วโมงใช้งาน โอ้โห เก้าพัน ชั่วโมง มีกระจกนะครับ temper แท้ ปัดน้ำฝน เซ็ตมาให้เลย ไฟครบเซ็ต เดี๋ยววิ่งให้ดูนะครับ กริบๆเลยครับ นี่ ขนาดแบตไม่เต็มร้อยนะครับ แบต สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งปิวครับ สบายๆ